Something brand new. Well, I'm in love with your body.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto Lift Tech นะครับ เราจะมารีวิวจอ iTouch ทัชนะครับ คันนี้เป็นตรงรุ่นสำหรับ Camry นะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันเจ็ด นะครับ นี่ ตัวนี้มีความสวยงามมากนะครับ จะตรงรุ่น Built-in สำหรับ Camry ตัวนี้เลยนะครับผม แต่ลองมาดูฟังก์ชันลูกเล่นนะครับ ลิงก์พวงมาลัยสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
Sweet and sour and how
ลิงก์พวงมาลัยเดิมเลย อันนี้ตรงรุ่นนะครับ ต่อมาลองมาดูที่คลิปวิดีโอนะครับ ไฟล์ภาพ ไฟล์เสียงนะ นี่ เพิ่มเสียงก่อน แล้วก็กดไปนะครับ ก็จะมีไฟล์หนัง ไฟล์เพลงเนี่ย สวยงาม นี่นะเดี๋ยวลองดูภาพความคมชัดนะครับ ลูกค้าหลายคนถามว่าเสียงดีกว่าเครื่องเสียงเดิมไหมสำหรับผมนะครับ ดีขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเสียงเดิมๆรถยนต์เลยนะฮะ ต่อมาเรามาดูที่ฟังก์ชันอื่นนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีเป็นพวกอ่า navigation นะครับ นี่ เราจะมีเป็นออฟไลน์นะครับ เป็น iGo นะครับผม จะตั้งก่อน นี่นะครับ เป็น iGo นะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็น map iGo หรือจะมี Play Store นะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าโหลดแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube จุกนะฮะ ก็สามารถโหลดลงเครื่องนะครับได้เลย นี่ครับ สวยงามนะครับ แล้วก็มีบลูทูธด้วยนะครับ สามารถต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นจอไม่มีกล้องถอยหลังครับ อันนี้ก็มีกล้องถอยหลังเพิ่มให้ด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับกล้องถอยหลังสำหรับวันนี้นะครับ จบรีวิวของจอ iTouch ตรงรุ่น Toyota Camry เอ ซี วี นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ Auto Lift Tech Fanpage หรือ ไลน์ at Auto Lift Tech นะครับ หรือว่าจะโทรหาอิง คุณต้นคุณตั้มก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ